ไหนว่ายน้ำให้ดูหน่อยค่ะ อู้ ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนประมาณเก้าโมงนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้เด็กๆก็ไปโรงเรียนเนาะ พอเด็กๆไปโรงเรียนเบลก็จัดการบ้านกวาดบ้านทำอะไรนู่นนี่นั่นหลายอย่างนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วคราวนี้บอสแต่งตัวออกมาแล้วเราก็จะมาทำหลังคากันต่อนะคะ เบลก็จะไปตัดไม้ไผ่เพิ่มนะคะ ทุกคน แล้วก็จะเอามาต่อเป็นแบบว่าที่ล้างจานแล้วก็นั่งเล่นอะไรด้วยมันจะได้เย็นๆนะทุกคนเนาะ เพราะว่าข้างในร้านของเราค่อนข้างที่จะแออัด เพราะว่าของมันหลายนะคะ เบลก็อยากได้พื้นที่ในการล้างจานไม่ต้องยกของไปของมาเนาะ ทีนี้ก็เลยคิดว่าก็จะต่อนานแล้วแหละทุกคน แต่ไม่ได้มีเวลาทำนะ วันนี้ก็คือได้ฤกษ์ได้ยามนะคะ เราก็ฝังเสาไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละทุกคน ก็เสามันก็ยึดดีนะคะ พอมีเสามาแล้วมันก็จะทำได้ง่าย เบลก็จะวัดขนาดก่อนว่ามันต้องใช้ไม้ไผ่กี่อัน แล้วก็ใช้ประมาณไหนนะคะ ใช้หลังคาไผ่หญ้านะกี่อันนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยเราหมดงบประมาณไปกับหลังคาไผ่หญ้าเนี่ย อุ้ยหลายบาทแล้วเด้ทุกคน สามพันร้อยเนาะ เพราะว่าอยู่ข้างบนเนี่ยก็ใช้อย่างละสองเนาะ แถวเป็นสองแถว ใช้ก็เยอะอยู่นะคะ ทุกคน แต่พอเราดูแล้วมันก็คลาสสิกดี แล้วก็เย็นด้วย แล้วก็กันฝนได้ด้วยนะทุกคนเนาะ อันนี้เบลพอทำได้นะทุกคน เบลก็จะทำเอง ถ้าอันไหนเบลทำไม่ได้ก็จะให้ช่างเขามาดูให้นะคะ แต่ถ้าเราทำเองได้เบลก็จะทำเลยนะคะ ต่อออกมาอย่างเงี้ยไม่ยาก เพราะว่าก็เหมือนเราสานตะกร้าแหละทุกคน สานแบบเอาแบบไม้มาคั่นกัน แล้วก็เราก็ดูช่วงว่าหลังคาพญาเนี่ยประมาณเท่าไหร่ กว้างเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่อะไรเงี้ย เราก็เอามาประกบกัน แล้วก็เอาลวดเหล็กนี่แหละทุกคนมัดไว้ให้มันแน่นๆนะคะ เวลาที่ทำหลังคาคนเขาก็จะทำประมาณนี้ ไม่ได้เอาตะปูตอกแต่อย่างใดได้ตอกแค่ตรงเดียวตรงเสานั่นแหละ ให้มันแบบยึดดี นอกนั้นเราก็เอาลวดใส่เลยนะคะ ก็อากาศค่อนข้างที่จะร้อนเหมือนฝนจะตกเลยทุกคนค่ะ อากาศอบอ้าวมากเบลต้องห่อหน้าห่อตาไว้แบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่ามันร้อนเนาะ เหงื่อมันออก ขี้เกียจเช็ด เช็ดจนหน้าแดง เช็ดจนแสบหน้าไปหมด เบลก็เลยไม่ได้แบบว่าเปิดหน้าให้ทุกคนดูเลย เวลาทำงานเบลก็จะประมาณนี้ ใส่ถุงมงถุงมือ ใส่กางเกงขายาวนะคะ ใส่เสื้อแขนยาว มันก็จะอ่าค่อนข้างที่จะไม่แบบว่าอึดอัดมาก แต่ถ้าใส่หลายตัวก็สิอึดอัดเด้ค่ะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าทำงานแบบเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยก็ชิวๆนะทุกคนมันเรารู้เนาะว่ามันต้องทำยังไง มันก็เลยค่อนข้างที่จะง่าย พอเราทำออกมาแล้วอ่ะมันสวยงามเงี้ยมันก็โดนใจเรานะทุกคนบอบได้เสียงบประมาณหลายก็อยู่ในอ่างบประมาณที่เราตั้งไว้แล้วเราก็ทำเองด้วยนะทุกคนถ้าไม่ได้แบบว่ายกอะไรหนักๆเนี่ยเบลเฮ็ดเองเบิดนั่นแหละค่ะแต่ถ้ามันหนักหลายเราก็ซื้อแรงเขาเนาะซื้อแรงช่างมาช่วยอย่างนี้นะคะทุกคนวันนี้เบลก็จะเปิดร้านเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าก็จะเปิดประมาณ สิบเอ็ดโมงนั่นแหละค่ะ ทุกคนเบลก็จะเลี่ยงเร่งทำให้มันเสร็จนะคะ ทุกคนก็วางไม้เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ไม้ขั้นนะคะ พอมีไม้ขั้นเรียบร้อยเราก็เอาพยาของเราเนี่ยมากะปริมาณว่าตรงมันจะมีอันสั้นกับอันยาวนะทุกคน ถ้าอันสั้นมันมันอยู่ในอ่าเขาเรียกอะไรไม้ที่ขั้นกัน มันจะไม่ร่วงลงมาใช่ไหมมันต้องมีไม้อันนึงขั้นไว้ไม่ให้หญ้ามันร่วงลงมาแล้วก็มันก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยเบลก็จะเอาเนี่ยมาวัดดูว่าเราจะใช้ไม้ประมาณไหนแล้วก็อยู่ในช่วงไหนนะคะ มันจะได้บอดูเกะกะเกินไปแล้วก็จะได้ดูแบบสวยงามนะทุกคนนะเราก็ได้ปริมาณที่เราต้องการแล้วแหละเราก็จะหาไม้ไผ่เนี่ยมารัดเลยเบลเดินไปตัดไม้ไผ่ที่บ้านคุณแม่ตรงบ้านตรงข้ามนะคะเบลขอแกไว้ตั้งนานแล้วแหละทุกคนแกบอกว่าถ้าอยากได้ก็ไปตัดเอาโลดแกบอกไม่ได้ห่วงเนาะทุกทีเนี่ยถ้าเบลจะตัดไม้ไผ่อ่ะเบลก็ต้องให้พี่เตยพาไปอ่าบนภูเขานะทุกคนแล้วก็ลากลงมาโคตรหนักแต่ว่าตอนนี้รู้แล้วว่าไม้ต้นกอไผ่อยู่ตรงไหนเยอะเนาะอยู่ที่บ้านคุณแม่นั่นเองไปเอาเลยแกไม่ว่านะคะแต่ว่าเป็นไม้ไผ่ที่เอามาทำอ่าเป็นไม้ไผ่หนานะทุกคนมันจะเป็นหนาๆแบบป้องมันจะไม่มีป้องมันรูมันจะเล็กๆแต่ว่าเนื้อไม้น่ะมันจะเยอะนะคะเขาก็นิยมเอาไปแบบสร้างหลังคาหรือว่าเอาไปเป็นเสาหรืออะไรอย่างนี้เนาะแต่มันจะมีอันนึงที่แบบไปทำข้าวหลามแล้วก็เอามาทำรั้วอย่างนี้ก็มีนะไม้ไผ่มันก็มีหลากหลายรูปแบบเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็ทำแบบนานอยู่นะทุกคนเบลก็ใช้เวลาแบบว่าพยายามที่จะแบบทำให้เร็วที่สุดนะคะพอเอาไม้ขึ้นใส่แล้วก็สานไม้แบบนี้พอมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าดูแบบมันดูแบบดีเนาะทุกคนเนาะมันดูแบบมันจะให้ร่มเงาเราเราก็จะมีซิงค์ล้างจานอยู่ข้างหน้านะคะต่อท่อออกมาเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เอาถังน้ำแข็งไว้แดดก็จะได้ไม่ส่องฝนก็จะได้ไม่สาดนะคะทุกคนโอ้ยมันเป็นอีกอย่างที่ดีมากตอนนี้เริ่มแบบอยากจะไปรับจ้างสร้างบ้านแล้วแหละทุกคนทำไมนะฉันถึงไม่เรียนวิศวกร <laughs> ทำไมฉันถึงไปเรียนบัญชีไม่เข้าใจเลยแต่ว่าเราอยู่ในร่างเดียวเราก็เรียนบัญชีขายของเป็นนักการขายด้วยนะคะแล้วก็ทำงานช่างไปด้วยแล้วก็ทำเกษตรไปด้วยโว้ยเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆนะคะผู้หญิงยุคใหม่นะไม่ได้แบบว่าอยากจะมาเบ่งอวดใครแต่ไม่ไม่ได้อยากแบบทำเกินหน้าเกินตาผู้ชายหรอกแต่ ที่เราทำอยู่เนี่ยมันก็เป็นความสบายใจของเราทำแล้วเรามีความสุขเนาะทำแล้วเรารู้สึกว่าเราได้ร่มได้เงาไม่ต้องรอใครรอคนนู้นคนนี้มาทำให้ก็คงจะไม่ได้นะคะถ้าเราลงมือทำเองอะไรมันก็ง่ายแล้วก็รวดเร็วทันใจเราด้วยนะคะสิ่งไหนที่เบลสามารถหยิบจับเองได้เบลก็อยากจะทำให้มันแบบว่าเสร็จเร็วๆเนาะทุกคนเนาะที่เราเกริ่นไว้ทุกอย่างเบลก็ได้ทำนะคะทุกคนค่ะแต่บางสิ่งบางอย่างอาจจะนานนิดนึงเนาะแต่ว่าอันเนี้ยพอเราอ่าบวกลบคูณหารแล้วมันก็ได้ใช้งานด้วยแล้วก็ไม่ได้เปลืองแรงอะไรมากด้วยไม่ได้เปลืองเงินในด้วยนะคะเราก็สามารถที่จะ balance มันออกมาแล้วก็ทำมันออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะถึงจะในอนาคตไม้มันจะมีระยะเวลาผุพังไปแต่เราก็เปลี่ยนได้ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าไม้ไผ่เองก็ไม่ได้ซื้อเนาะทุกคนไม้ไผ่บ้านเราก็เยอะมากพอเบลวางไม้ข้างบนเสร็จเรียบร้อยนะคะเบลวางประมาณสามท่อนนะทุกคนสี่ท่อนนี่แหละแล้วก็จะได้วางข้างล่างอีกเลยตอนแรกอะเบลทำเนาะเบลก็ไม่ได้แบบว่าเอาให้มันยาวมากเอาให้มันแบบอยู่แค่ในรั้วเรานะคะแต่คิดไปคิดมาแล้วแบบว่าเออมันไม่ได้อะถ้าเราไม่ทำเลยรั้วออกไปหน่อยฝนมันก็จะสาดเรามันก็จะยากต่อการที่เราจะนั่งอยู่ตรงนี้เวลาที่ฝนตกเนาะแล้วเวลาเราเอาอะไรมาวางไว้มันก็คงจะเปียกหมดเบลก็เลยคิดใหม่นะคะตอนแรกเบลทำแบบนี้แหละทีนี้เบลก็เลยเอาไม้มาต่อเพิ่มก็ตัดไม้มาต่อเพิ่มแต่ไม่ได้เอาแบบยาวขนาดนั้นนะทุกคนก็เอาเฉพาะแบบว่าช่วงแบบให้มันเลยรั้วไปนิดหนึ่งนะคะแล้วก็วางหลังคาไผ่หญ้าของเรามันก็จะ balance กันแล้วก็พอดีกันมากๆเลยนะคะทุกคนทำไปก็แก้ไปทำไปก็ดูไปนะว่าตรงไหนมันเหมาะหรือเปล่าตรงนี้มันได้ไหมตรงนั้นมันได้ไหมเราทำเองเราก็คิดเองเลยว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนแล้วเราก็คำนวณบวกลบคูณหารแล้วนะคะตรงนี้น่าจะเอาเปลมาผูกแล้วก็นอนโอ้ยคือสิเย็นสบายคักเนาะทุกคนขาเบิ่งเนี่ยบรรยากาศมันได้บรรยากาศมันดีลูกค้าไม่มีเราก็นอนเลยนะจ๊ะมันเป็นเรื่องที่เราถนัดอยู่แล้ว <laughs> เรื่องนอนเรื่องใหญ่แต่ทุกวันนี้ไม่ได้นอนเลยจากที่เป็นเด็กตอนเป็นเด็กยายบอกว่านอนศาลารับตาแม่สิกอมเราก็ไม่อยากนอนนะคะเราก็อยากตื่นขึ้นมาเล่น อยากกระโดดโลดเต้นอยากจะมาเล่นขี้โคลนนะคะแต่ตอนนี้เอาจริงทำไมเราถึงไม่นอนตอนที่เราเป็นเด็กนะตอนนี้ไม่ได้นอนเลยทุกคนวันวันหนึ่งอ่ะนอนห้าทุ่มเที่ยงคืนกว่าจะเสร็จนะคะ อ่า ทำแบบว่าให้ลูกนอนเรียบร้อยใช่ไหมกินกงกินข้าวพาลูกนอนเรียบร้อยเราก็ต้องซักผ้านะคะ <laughs> ทุกคนค่ะเราก็ต้องซักผ้าแล้วก็แช่น้ำยาปรับผ้านุ่มไว้ชำระร่างกายของเราถ้าคงทักขี้มักนงมักหนาเด้ถ้าเราบ่บ่รักสวยรักงามกับบ่ได้เพราะว่าเราเกิดปีไก่ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนั่นเองนะคะแต่งเล็กแต่งน้อยไม่เป็นไรขอแค่ได้แต่งนิดนึงปากแดงไว้ก่อนเดี๋ยวอ่อนเองนะคะ ทำไปทำมาเวลาก็ล่วงเลย ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะคะ เบลว่าจะใส่พายาอีกอันนึงให้มันเสร็จแล้วเราก็จะรีบไปอาบน้ำนะทุกคน เราก็จะไปเอาน้ำแข็งที่บ้านพี่เตยมาไว้ แล้วเบลก็จะเปิดร้านนะคะ วันนี้แดดออกอยู่แต่ว่ารู้สึกว่าฝนจะคงจะไม่ตกง่ายหรอกมั้ง เขาคงจะตกตอนเย็นนั่นแหละนะทุกคนนะ คิดว่าเนาะ วันนี้ก็คงจะได้ขายของดีแหละเบลว่า แต่ช่วงนี้เป็นช่วงเปิดเทอมขายของก็ไม่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคนก็ไปโรงเด็กก็ไปโรงเรียนก็กินอยู่ที่โรงเรียนเสร็จแล้วเงินก็หมดแล้วนะ ก็ไม่ลืมแบบไม่ได้มาถึงร้านเรา นานๆจะมีแบบว่า เด็กๆที่เขาเคยมาเป็นประจำทุกๆเย็นน่ะเขาก็จะมาที เพราะว่าที่โรงเรียนก็ไม่ได้แบบมีของขายน้อยทุกคนมันมีเยอะมากๆหน้าโรงเรียนก็เยอะอยู่ตรงในโรงเรียนสหกรณ์อย่างนี้ก็เยอะนะ พอจะมาถึงเราก็ก็ต้องทำใจนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันไม่ใช่ช่วงเปิดเทอม แต่สำหรับเบลเบลถือว่าวันหนึ่งได้ร้อยสองร้อยก็ดีนะคะ จะได้น้อยได้มาก เราก็ทำไปดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยเนาะทุกคนเนาะ จะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นก็ไม่ได้ เพราะชีวิตคนเราตอนนี้มีแรงอยู่ก็ต้องทำมาหากินเก็บออมไว้เนาะ มันจะได้ไม่ลำบากในอนาคตข้างหน้านะคะ เบลก็ทำเริ่มเสร็จแล้วนะคะ หลังคาพญาของเบลก็หมดพอดี เดี๋ยวเบลจะขับรถไปเอาที่บ้านป้าเพิ่มนะ ป้าเบลทำไว้ก็หลายอันอยู่นะ เบลเอามาใช้หมดเลยนะคะ แต่ว่าเบลซื้อต่อป้านะ เพราะว่าป้าเป็นคนอ่านั่งทำหลังขดหลังแข็งนะ ทุกคนเบลก็ซื้อป้ามาสามไพ่ลอยนะคะ เพิ่นขายให้เบลเนาะ ซื้อมาก็อ่าหมดเป็นพันแล้วแหละอยู่ในเนี้ย <laughs> แล้วเบลก็ไปตัดไม้ไผ่ที่เราไม่ได้จ่าย แต่ว่าเขาก็ทอดลูกชิ้นไปให้เพื่อน เพราะว่าเพื่อนเป็นเจ้าของบ้านเนาะ เป็นเจ้าของไม้ไผ่เบลก็ให้เพื่อนทุกครั้งก็ขอบคุณเพื่อนเสมอนะคะ ที่ให้อ่าไม้ไผ่เบลมา แกบอกว่าไปตัดเอาได้เรื่อยๆเลย อยากใช้เท่าไหร่ก็ใช้นะคะ แล้วก็ไปเอาไผ่หญ้าที่บ้านป้ามาเรียบร้อย เบลก็มาเปิดร้านเปิดอะไรจัดหน้าร้านให้มันเรียบร้อย ขายของไปในระดับหนึ่งนะทุกคนรู้สึกหิวเบลจักจะกินข้าวกับหยังเนาะ ไปตลาดเบลก็ไม่ได้อะไรนะทุกคน เบลได้ทาโกยากิ ได้โตเกียว แล้วก็ได้เครปญี่ปุ่นที่เบลกินนั่นแหละทุกคน แค่นั้นเลยวันวันที่เบลไปตลาด ก็ได้ข้าวมันไก่มาให้ลูกกินตอนเย็นเนาะ ตัวเองก็คงได้กินข้าวโพด ไม่รู้สึกอยากกินอะไรเลย หรือเป็นแบบกินข้าวไม่ลง เป็นยังไงไม่รู้นะทุกคนเนาะ มันแบบว่า มันกินข้าวบ่แซ่บเนี่ยนะคะทุกคนค่ะ เบลก็เลยไปทอดลูกชิ้นกินกับน้ำจิ้มประมาณสิบไม้ ขนาดว่ากินข้าวบ่แซ่บด้วยเนี่ย <laughs> จะเครียดจะคืนขมอหยังตามกินไปก่อน เดี๋ยวมันไม่มีแรงสู้นะทุกคนเนาะ กินลูกชิ้นเสร็จนะทุกคนเบลก็ทำอันนี้ต่อแหละทุกคนค่ะ ก็ทำงานไปด้วยแล้วก็เอาไผ่หญ้ามาใส่ด้านบนด้วย เพราะมันก็ไม่ได้ทำอะไรมากแล้ว เบลก็ใส่ไม้ใส่อะไรไว้เรียบร้อย แล้วก็เอาไผ่หญ้ามาเรียงใหม่ แล้วก็รัดใหม่ รัดให้เขาแน่นๆนะคะ ทุกคน อันนี้มันไม่ได้สูงมาก มันไม่ต้องปีนขึ้นไปด้านบน เอาเก้าอี้มายืนเฉยๆก็รัดได้แล้วนะคะ ก็มันทำไม่ยากเลยทุกคนหลังคาไผ่หญ้าทำง่ายง่ายเนาะ ถึงว่าเวลาแต่ว่ามันใช้รายละเอียดเยอะ แล้วก็ อ่าทำนานยิ่งยิ่งไม้ไผ่นะกว่าจะได้ทำออกมาให้มันสวยงามที่เขาทำขายกันทุกคนอุ้ยงามเพิ่นเฮ็ดงามยิ่งงานฝีมืองานช่างนะอู้เบลสะอ่อนเบลรู้สึกแบบว่าชื่นชมมากๆเวลาที่ใครแบบว่าทำงานฝีมือแกะสลักได้เงี้ยเราเป็นคนที่ตัวหนังสือไม่สวยแล้วก็ค่อนข้างที่ทำอะไรก็แบบเงื้อเงื้องะงะนะทุกคนแต่เราชอบเป็นคนที่ใช้แรงเยอะซะมากกว่าให้ทำแบบ พอพอทำได้เนี่ยออกมาประมาณนี้ก็ทำได้นะคะแต่ถ้าจะให้เบลสร้างเองเลยแล้วก็ขึ้นโครงเองอ่ะเบลว่าล้มไม่เป็นท่าแน่นอน <laughs> ถ้ามีตัวยึดตัวใดตัวหนึ่งเหมือนร้านอย่างเงี้ยมันเป็นเหล็กเนาะเราก็เอาข้างบนไปยึดมันก็จะแน่นหนาแล้วก็คงทนแบบนี้เลยนะคะทำงานไปด้วยมุงหลังคาไปด้วยนะคะสักพักเด็กๆก็กลับมาเนาะมาถึงน้องอนาก็ขอเล่นน้ำเลยเมื่อเช้าเนี่ยพี่อดินใส่ชุดว่ายน้ำไปด้วยเพราะเขามีเรียนว่ายน้ำคาบแรกคุณครูก็เลยให้ใส่ชุดว่ายน้ำข้างในแล้วก็ใส่เสื้อนักเรียนทับนะคะแล้วก็ไปเรียนว่ายน้ำโอ้เขาซ้อมตีขากันใหญ่น้องอนาร้องไห้ทุกคนเมื่อเช้าว่าทำไมหนูไม่ได้ใส่เหมือนพี่แต่ว่าเราก็ให้เหตุผลว่าอ่าเราเรียนคนละชั้นกันไม่ได้ไปว่ายน้ำของน้องอนาก็ต้องได้ใส่แต่ชุดนักเรียนเขาก็ไม่ยอมก็โวยวายทุกคนค่ะแต่เขากะเว้าจนกว่าเขาจะฟังแล้วก็เงียบไปนะทุกคนเอาขนมให้ก็รถรับส่งมาพอดีก็เลยให้ไปโรงเรียนค่ะทุกคนกลับมาบ้านเบลก็เลยเปิดน้ำใส่สระรอแล้วก็เอาชุดว่ายน้ำสวยๆออกมาให้มันดีใจแล้วก็เล่นน้ำกระโดดโลดเต้นแบบว่าสุดยอดเลย
สวยจังเลย โอ้โห มันเอาข้างหน้าไปไว้ข้างหลังหรือเปล่านะชุดนะ เอามาซิปมันต้องอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า <laughs> เอาไม่เป็นไรหรอเลื่อนเลย ไหนว่ายน้ำให้ดูหน่อยค่ะ อู้ โอ้โหตีเท้าด้วยตีเท้าด้วย อย่ามาฉีดแม่นะเดี๋ยวแม่เปียก แม่ขายของอยู่ค่ะ โนโนไม่ทำแบบนี้ค่ะ หนูดึงแรงเหรอ
ไม่ได้ดึงเลยอ่ะ
เอ้ยไม่รักษาของเลย
เด็กๆก็เล่นน้ำเบลก็ทำกับข้าวไว้รอลูกทุกวันนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าเขากลับมาเขาก็จะหิวกันมากๆเลยนะคะวันนี้ก็มีส้มมีอะไรให้กินด้วยนะคะแล้วก็ทำกับข้าวให้ลูกกินเด็กๆเขาก็ทำการบ้านแล้วก็อ่าเล่นอยู่ในบ้านนะทุกคนน้องนาเขาก็เล่นน้ำเล่นอะไรไปพี่ดิงเขาก็ enjoy เล่นน้องเล่นน้ำกับน้องก็พากันไปอาบน้ำเรียบร้อยบรรยากาศตอนเย็นทุกคนขาเบลก็ทำหลังคาเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็มาเก็บกวาดทำความสะอาดข้างหน้าให้มันเรียบร้อยเบลคิดอยู่ว่าข้างบนเนี่ยเบลจะเอาอะไรมาใส่ฝนมันจะได้ไม่สาดทุกคนเบลลองเอาสังกะสีเมทัลชีทนะเบลซื้อมาแผ่นหนึ่งเบลก็เลยลองว่าเดี๋ยวจะทำกันสาดให้มันดูแบบว่า ใส่เข้าไปเนี่ยมันจะได้ไหมแต่ว่าพยายามที่จะใส่แล้วมันมันเหมือนแบบมันไม่ใช่อ่ะทุกคนมันบ่ balance กันเลยเนาะจะเอาพลาสติกมาคลุมมันกับลมพัดแป๊บเดียวมันก็คงจะขาดนะถ้าลมมาแรงๆเนาะขนาดเต็นท์ยังปลิวเลยไปอยู่กลางถนนนู่นทุกคนถ้าแค่พลาสติกนะโอ้ยคือสิบ่รอดดอกแต่เบลก็เลยเอาไว้ก่อนแต่ถ้าจะเอาหลังคาพญามาเสริมเพิ่มนะทุกคนมันจะทำให้ร้านดูแบบอึมครึมเหมือนคนไม่ได้ตัดผมหน้าม้าแล้วไว้หน้าม้ายาวๆปึกซึกอยู่นะแม่ทุกคนค่ะเรามองแล้วมันดูแบบมันไม่ใช่อ่ะเบลก็เลยบอกเอาเบลก็เลยเอาออกแล้วก็ค่อยคิดใหม่ว่าเราจะทำยังไงกันต่อเนาะทุกคนเนาะบรรยากาศข้างหลังร้านตอนแรกเบลว่าจะมาเก็บไม้ไผ่มุมนี้เลยเพราะว่าเบลทำเสร็จแล้วนะคะก็เลยว่าเดี๋ยวจะเก็บไม้ไผ่ที่เหลือนะเอาไปไว้ตามมุมให้มันมิดชิดเวลาลูกเดินเราก็จะเก็บทำความสะอาดเศษที่มันเศษเล็กเศษน้อยนะทุกคนก็เลยจะทำความสะอาดแต่ทีนี้ลูกค้าเข้าเบลก็เลยไม่ได้ทำทุกคนค่ะก็ไปทอดของให้ลูกค้าจนดึกจนดื่นลูกค้าเข้าจนถึงสองทุ่มเลยเนาะเบลก็ให้พี่อดินกับอนามานั่งเล่นกับเบลอยู่ในร้านเพราะว่าข้างในบ้านยุงเยอะมากทุกคนค่ะมันมุดเข้าไปในมุ้งอะไรเออใดๆลูกก็แบบตัวตุ่มเต็มขาเลยเบลก็เลยไม่อยากให้ลูกไปนั่งในบ้านเนาะเบลก็เลยบอกให้เด็กๆอ่ะมานั่งเล่นกับเบลอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวแม่ปิดร้านปิดอะไรเรียบร้อยเราค่อยเข้าไปในห้องเพราะถ้าในห้องอ่ะทุกคนมันเห็นยุงว่ายุงอยู่ตรงไหนแล้วมุ้งมันดีกว่าอันข้างนอก <laughs> เบลก็เลยไม่ให้ลูกไปนั่งอยู่ในบ้านเดี๋ยวก็จะเก็บของเก็บอะไรเนาะแล้วค่อยพาลูกไปนั่งเล่นอยู่ในบ้านนะคะวันนี้พี่อดินมีการบ้านแค่วิชาเดียวนะคะทุกคนเบลก็ไม่ค่อยได้สอนการบ้านลูกแล้วแหละถ้าบางอย่างอ่ะมันยากๆเงี้ยก็ได้สอนอยู่แต่บางอันเนี่ยเขาทำเองปุ๊บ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 บางทีทำมาจากโรงเรียนก็มีนะทุกคนแบบจำว่าครูสอนว่าแบบนี้ก็รีบทำเลยโอ้ยเขากับสุดยอดได้ต่อไปก็คงจะแบบว่าให้น้องอนาเรียนปหนึ่งพี่อดินสอนหน่อยที่ตีกันเบิดมือแล้วเบลว่า <laughs> ไม่รู้จะได้ไหมก็คงจะไม่พ้นเบลอีกแล้วแหละทุกคนเพราะน้องอนาไม่มีใครเอาอยู่นอกจากเบลเท่านั้นนะคะแล้วก็เว้าเนาะยิ่งเป็นคนชอบพูดนะทุกคนเหตุผลนี่เบลมาเป็นล้านแปดนะคะคุยกับลูกอ่ะก็คือที่ยังงั้นอนาเนี่ยเขาก็จะมีคำพูดแบบเยอะแยะมากมายทุกคนค่ะเราต้องได้เว้าต้องแจกแจงรายละเอียดความคิดเห็นนู่นพี่อดินก็เหมือนกันคำถามเยอะก่อนที่เบลจะได้นอนเนี่ยเว้าไปก้อนเบลรับไปแล้วโกนสุดๆลูกยังเว้าอยู่แม่แม่แม่เรียกอยู่นั่นแหละนะคะแต่ว่าเราก็นอนนอนนอนได้แล้วลูกแม่ให้พูดอันนี้ก่อนถามชักแม่น้ำไปทั้งห้าไปทั้งหกแม่น้ำหุ่นฮอดแอตแลนติกพุ่นละแบบว่าน่าถามกักไร เบลไม่ได้ไปตลาดมาประมาณสามวันแล้วแหละทุกคนเพราะว่าของเรายังไม่หมดเนาะก็ยังใช้อยู่เป็นประจำนะคะเบลอย่างไหนที่เบลแช่ช่องฟิตไว้เบลก็แช่ไว้นะคะพวกของทอดอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนั้นเบลไปเจอเฟรนช์ฟรายลดราคามาทุกคนอยู่ที่เฟสมาร์ทเนาะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งทุกคนค่ะเบลจัดมาเลยหกห่อนะตอนนี้ยังไม่หมดเลยเหลือห่อสุดท้ายเขาก็คงจะหมดเขตไปแล้วแหละแต่ว่าคุ้มมากได้กำไรหลายได้เฟรนช์ฟรายนะทุกคนแล้วแบบว่าเราทอดอย่างเงี้ยก็จริงที่ว่าเราใช้น้ำมันใช้แก๊สอย่างเงี้ยแต่ว่า พอมาบวกลบคูณหารจริงๆอ่ะเฟรนช์ฟรายของทอดอุ้ยกำไรดีเลยทุกคน ลูกชิ้นก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเราเบาแรงอะไรได้เราคำนวณต้นทุนดูแล้ว อันนี้มันง่ายรวดเร็วแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าได้กำไรดีก็ถือว่าเลิศเนาะทุกคนเนาะในอนาคตเราก็อาจจะมีอย่างอื่นนะคะ แล้วก็ยำเยิมเนี่ยบอกว่าจังบ่ได้มีเวลาเฮ็ดเลยทุกคนค่ะก็แบบคงจะต้องแบบว่าลูกไปโรงเรียนแล้วก็ตื่นแต่เช้าๆแล้วก็ทำน้ำยำไว้แล้วก็เอามาขายก็คงจะได้ทำไม่เยอะหรอกทุกคนทำทีก็กระปุกเล็กๆเนาะแล้วค่อยเวลาลูกค้ามาก็ยำให้เขาแบบสดๆไปเลยก็อร่อยแซ่บอร่อยหอจี๊ดจ๊าดสะใจนะจ๊ะ พรุ่งนี้เบลก็คงจะได้ไปตลาดแหละทุกคนเพราะว่าวันนี้ไข่ม้วนขายดีดีไข่ไข่เกือบหมดแล้วเบลก็ทำให้ลูกกินด้วยเนาะเมนูข้าวผัดเนี่ยผัดกะเพราพี่อดินก็กินดีแล้วก็ข้าวผัดก็ชอบนะคะทุกคนคะแล้วก็แกงพะแนงเขาก็กินได้แต่ถ้ามันไม่เผ็ดนะผัดเนื้อผัดอะไรอย่างเงี้ยก็กินนะทุกคนที่โรงเรียนเขาพากินส่วนน้องอนาเขาจะชอบเป็นซุปแล้วก็จะมีแกงจืดอย่างเงี้ยเออชอบมากทุกคนซดน้ำซุปกับข้าวอู้ถูกใจเขาหลายนะวันนี้ก็มีลูกค้าจนถึงสองทุ่มเลยนะคะน้องๆบ้านตรงข้ามเขาไปเล่นมาเขาก็มานั่งกินลูกชิ้นกันอยู่หน้าบ้านนะทุกคนบรรยากาศก็ดีลมพัดก็เย็นยุงกับบ่มีแมงเม่ากับบ่หลายนะคะเมื่อคืนนี้แล้วก็ปิดร้านเกือบสองทุ่มเลยทุกคนค่ะสองทุ่มเก็บร้านเก็บอะไรเรียบร้อยก็พาเด็กๆไปอาบน้ำแล้วก็เด็กๆเขาอาบน้ำแล้วแหละเด็กๆก็กินข้าวนะคะแล้วก็พากันไปเขานอนแปรงฟงแปรงฟันแล้วก็เข้านอนเบลก็ไปอาบน้ำชำระร่างกายสระผมสระผมดีๆเนาะถ้าไม่สระผมนะทุกคนนะมันก็จะนอนไม่หลับแล้วก็มันสิคันยิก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 เพราะว่าเบลทำงานมาทั้งวันถึงเบลจะเอาผ้าห่อหัวแต่เหงื่อมันก็ไหลเข้าหัวเบลนะเบลก็เลยต้องสระผมทุกวันแล้วก็เอาเป่าพัดลมทุกวันกว่าจะได้นอนก็พุ่นละทุกคนค่ะแปะเที่ยงคืนทุกมื้อเด็กๆหลับไปก่อนแล้วแต่ว่าคำคำถามหลายกว่าสิหลับกับผู้สี่ทุ่มครึ่งนะคะเว้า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 เกิดมาเป็นเว้าอีหลีเดี๋ยวจะส่งน้องอนาไปเรียนเป็นนักข่าวประชาสัมพันธ์นะคะเป็นนักข่าวส่องส่องสามส่องเจ็ดน่ะต่อตอนรับน้องอนา <laughs> ฝากลูกด้วยนะคะลูกข่อยเว้าเก่งแห้งนะต้องไปเป็นนักข่าวแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บายบายสวัสดีค่ะ